แต่เดิมเนี่ยต้องบอกเลยว่าชุดนี้ลูกค้า renovate ใหม่ก็คือชุดเดิมเนี่ยก็คือจะมีแบบขึ้นปูนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เนื่องจากว่าลูกค้าต้องการ renovate ใหม่ให้การใช้งานเนี่ยลงตัวมากขึ้นนะครับลูกค้าก็เลยเลือกมาที่ AYARA ตรงนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับผม สวัสดีครับแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ลาดพร้าววันนี้ผมมาส่งงานลูกค้านะครับชุดครัวชุดนี้ต้องบอกได้เลยว่าจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์บริษัท AYARA เลยผมจะเริ่มจากตรงนี้เลยมุมแรกเนี่ยเตาอบตรงนี้ลูกค้าเป็นฟังก์ชันก็คือเตาอบทั้งบนและด้านล่างเลยส่วนตรงนี้ฮะก็จะเป็นฟังก์ชันตะแกรงเก็บของนะฮะซึ่งสามารถเก็บของแห้งได้เลยวัสดุของตะแกรงเนี่ยก็คือจะเป็นสแตนเลส304ครับผมเก็บของได้เต็มความจุเลยนะฮะสังเกตดูว่าข้างล่างเตาอบเนี่ยของเราทำเป็นลิ้นชักได้ด้วยนะครับช่องเล็กๆตรงนี้ของคุณก็ไม่เสียเปล่าแน่นอนนะฮะแล้วก็ถัดมาเลยครับจุดเข้ามุมตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงเข้ามุมนะฮะซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกว่าลูกค้านิยมใช้มากเพราะการใช้งานเนี่ยตอบโจทย์สามารถถอดตรงถาดออกมาท่านต้องการทำความสะอาดครับสามารถดึงตรงนี้ออกมาได้เลยนะฮะแล้วก็วางของเก็บของตรงนี้ได้เลยเป็นสัดส่วนในเรื่องของการใช้งานแล้วก็การปิดนะครับก็จะนิ่มมากนะครับสังเกตดูนะว่าด้านบนเรามีแอบมีไฟตรงนี้ด้วยรวมถึงในเรื่องของตู้แขวนนะฮะที่เราดีไซน์มารับตัวหน้าต่างพอดีเลยแล้วก็นอกจากนั้น เรามีความลับบางอย่างก็คือหน้าบานเนี่ยก็คือบางท่านก็จะมองว่าเอ้ยเป็นงานลามิเนตเป็นงานเมลามีนหรือเปล่าเรามีมากกว่านั้นครับผมก็คือตัวบานตู้แขวนเนี่ยก็คือเราจะใช้เป็นเทคโนโลยี หน้าบาน Pvc vacuum membrane ฮะถามว่าตัว vacuum membrane เนี่ยบางท่านเข้าใจว่ามีแต่เฉพาะแบบเป็นงานสีขาวสีพื้นหรือเปล่าแต่ทางเรามีเป็นลายไม้ด้วยนะฮะแล้วที่สำคัญ ให้ท่านสังเกตดูครับตรงขอบตรงนี้ไม่ต้องเก็บเลยครับแทบจะไม่ต้องเก็บเลยเพราะว่าตัวงาน wrap PVC เนี่ยก็จะเป็นระบบสุญญากาศที่สามารถ wrap ตัวหน้าบานเนี่ยเข้าไปกับตัวไม้ HMR ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ย ทนความชื้นสูงโดนน้ำโดนอะไรได้เต็มที่เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะบวมไม่ต้องกลัวว่าจะขยายตัวนะฮะตรงนี้คือตอบโจทย์มากแล้วที่สำคัญให้สังเกตดูนะครับชุดนี้จะเป็น two-tone สีหน้าบานเป็นสีเขียวด้านนะฮะด้านล่างเป็นงานพ่น high gloss นะครับเป็น high gloss แบบด้านนะครับก็คือบางท่านก็คงเข้าใจว่าบางทีก็จะมีแต่แบบเงาแต่คือเราพ่นด้านได้ด้วยแล้วเป็นเนื้อสีแบบพรีเมียมด้วยนะครับตรงส่วนนี้แล้วก็ส่วน top เนี่ยก็จะเป็นตัวหินสังเคราะห์ top หินสังเคราะห์เราเนี่ยก็จะไม่มีรอยต่อด้วยแล้วบางท่านเนี่ยก็คือกังวลในเรื่องของตัวเสาที่บากขึ้นมานะฮะ เราสามารถทำรับเสาของท่านได้นะฮะแล้วก็งานก็จะเนียนอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มือจับตรงนี้เป็นมือจับฝังสีดำนะครับมือจับก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้เรามีสีเงินสีดำสีทองท่านสามารถ เลือกใช้ได้เลยนะฮะต่อมาเลยตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานนะฮะที่เราสามารถทำครอบเพื่อให้เครื่องล้างจานเนี่ยเอาเข้าไปข้างในได้แต่บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันจะใช้งานสะดวกไหมเวลาดึงออกมาตรงนี้ก็คือเราเว้นช่องไว้นะให้ช่างดึงออกมาได้ไม่ต้องห่วงนะครับเวลาที่ จะดึงออกหรือจะดึงเข้าจะทำความสะอาดตรงนี้ง่ายแน่นอนนะส่วนตู้แขวนตรงนี้นะฮะจะเป็น L shape แล้วก็ที่สำคัญระบบไฟของเราเป็นระบบ สัมผัสแค่แตะครับผม แล้วก็เวลาเปิดใช่ไหมครับเราก็แค่ง่ายๆเลยก็แค่แตะ ตรงส่วนนี้ด้วย นี่เลยครับผมจะลืมตรงนี้ไม่ได้ก็คือจะเป็น ตะแกรงลิฟต์ครับ ตะแกรงลิฟต์ของเราก็คือว่าการใช้งานเนี่ย เก็บเสียบจานรุ่นนี้สามารถเสียบจานได้วางของวางอะไรเวลาที่เราดันขึ้นไปนะเราดันได้ง่ายๆเลยเพราะว่าเขาจะมีตัวดูดซับแรงอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็ถัดมาเลยตรงนี้จะเป็น island ตรงนี้เราทำเป็นลิ้นชักได้ด้วยนี่นะฮะ ตรงนี้ด้วยลิ้นชักเหมือนเดิมครับเก็บได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักแบบสั้นนะครับเอาไว้วางช้อนวางอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยชุดนี้ผมต้องบอกว่า ฝั่งนู้นก็สามารถเปิดเป็นลิ้นชักได้นะฮะตรงนี้มีลิ้นชักตรงนี้ก็มีลิ้นชักครับผมสังเกตดูว่านี่ครับการเปิดใช้งานแล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วก็ปิดก็จะเป็นระบบ soft close นะฮะตรงส่วนนี้ชุดนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นชุดที่ผมอยากนำเสนอทุกท่านมากวัสดุโครงตู้ล่างของเราเนี่ยก็เน้นเป็นโครงกันน้ำและกันปลวกเหมือนเดิมนะครับท่านไม่ต้องกลัวว่าโครงจะบวมหรือนานๆไปปลวกจะกินอยู่กับท่านนานๆแน่นอนส่วนหน้าบานเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าบานประเภทที่ ท่านใช้งานครัวหนักได้เลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะแบบว่าโดนน้ำโดนอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็คือเขายังอยู่ได้ครับเพราะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นไม้กันชื้นสูงแต่เดิมเนี่ยต้องบอกเลยว่าชุดนี้ลูกค้าเป็นกรณีที่ว่าลูกค้า renovate ใหม่ก็คือชุดเดิมเนี่ยก็คือจะมีแบบขึ้นปูนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เนื่องจากว่าลูกค้าต้องการ renovate ใหม่ให้การใช้งานเนี่ยลงตัวมากขึ้นนะครับลูกค้าก็เลยเลือกมาที่ AYARA ตรงนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับผมสนใจทำชุดครัวติดต่อที่บริษัทไอยราวินโฮมโปรดักต์ได้เลยครับ